เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมวันที่ 6 ธันวาคม 2564 ชาวจะนะท่านผู้ชมจังหวัดสงขลาประมาณสัก 50 คนได้เดินทางขึ้นมายังกรุงเทพมหานครและปักหลักที่หน้าทำเนียบรัฐบาลโดยเครือข่ายจะนะรักถิ่นเนี่ยเขาได้อ่านแถลงการฉบับที่ 1เขาบอกว่าเรื่องรัฐบาลเนี่ยต้องทำตามข้อตกลงกรณีปัญหานิคมอุตสาหกรรมจะนะให้ครบถ้วนโดยแถลงเนี่ยนะฮะระบุว่าอย่างนี้รัฐบาลได้ทำข้อตกลงเนี่ยร่วมกับเครือข่ายไว้เมื่อเดือนธันวาปี 2563 ก็คือปีที่แล้วแต่ก็ได้ผิดสัญญากับพวกเขาทำให้ต้องขึ้นมาชุมนุมอีกครั้งหนึ่งและประกาศจะตั้งหมู่บ้านลูกทะเลของชาวจะนะที่ปักหลักจนกว่ารัฐบาลเนี่ยจะตอบรับข้อเรียกร้องของชาวจะนะท่านผู้ชมนะฮะทั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไคริยะลูกสาวทะเลแห่งจะนะท่านผู้ชมได้เดินทางมาเรียกร้องคนเดียวเลยนะเดินทางมาคนเดียวเดินทางมาหน้าทำเนียบกว่า1สัปดาห์แล้วแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐบาลทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องเดินทางขึ้นมาสมทบโดยทางกลุ่มจะนะรักถิ่นเนี่ยได้มีข้อเรียกร้องเดิมเหมือนปีที่แล้วทั้งหมด3ข้อด้วยกัน ข้อ 1 รัฐบาลต้องตรวจสอบการดำเนินการที่ผิดปกติของโครงการซึ่งรับผิดชอบโดยศูนย์อำนวยการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ข้อ 2 รัฐบาลต้องจัดการศึกษาโครงการในเชิงกลยุทธ์หรือ C และดำเนินการอย่างเป็นกลาง 3 จะไม่มีการยุติการชุมนุมจนกว่ารัฐบาลจะทำกระบวนการข้างต้นแล้วเสร็จท่านผู้ชมแต่ต่อมาเขาชุมนุมช่วงเย็นใช่ไหมช่วงเวลาประมาณสัก 21:20 น.เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะได้ทำการเข้าสลายการชุมนุมและหมู่บ้านลูกทะเลของชาวจะนะเนี่ยที่เขาไปตั้งเต็นท์นอนอยู่ตรงนั้นประมาณสัก50คนเขาบอกปักหลักบริเวณหน้าประตูหนึ่งหน้าทำเนียบรัฐบาลขณะที่ประชาชนเนี่ยนะฮะชาวจะนะส่วนใหญ่ที่มาเรียกร้องเนี่ยก็มีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็มีเด็กเขาบอกอย่างนี้นะส่วนใหญ่นะพยายามทำอารยะขัดขืนในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทำการเนี่ยนะจะควบคุมตัวเนี่ยท่านผู้ชมนะจะสลายการชุมนุมด้วยการนอนลงกับพื้นแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ย อุ้มขึ้นรถไปบ้างและล่าสุดก็นำตัวไปที่บริเวณสโมสรตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยยังได้กันสื่อมวลชนเนี่ยออกจากบริเวณเต็นท์ของชาวจะนะและให้ไปอยู่อีกฟากถนนหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้คือทำเนียบรัฐบาลมันจะเป็นถนนอย่างนี้ใช่ไหมนะฮะเป็นถนนวิ่งผ่านอย่างนี้ให้ไปอยู่อีกฟากหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะนะขณะที่ปฏิบัติการสลายการชุมนุมเนี่ยตั้งแต่ช่วงเย็นเนี่ยและค่ำเนี่ยท่านผู้ชมผู้กำกับสน.นางเลิ้งเนี่ยได้เข้ามาเจรจาให้ชาวจะนะเนี่ยออกจากพื้นที่ไปให้ไปชุมนุมบริเวณอื่นแต่ชาวบ้านเนี่ยมีมติว่าจะไม่ย้ายเนื่องจากว่าพวกเขามาชุมนุมโดยสงบและมาทวงคำสัญญาจากรัฐบาลขณะที่พื้นที่โดยรอบตรงนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเตรียมพร้อมรออยู่แล้วภาพที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมมันเห็นไกลๆบางท่านเนี่ยก็อาจจะบอกว่าโดนฉุดมั่งโดนลากไปมั่งนะสุดท้ายเขาก็เอาตัวขึ้นรถไปหมดแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ทำอารยะขัดขืนด้วยการนอนลงกับพื้นคือเอาตรงๆนะ ข่าวนี้เนี่ยมันฟังแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้าแล้วเข้ามาเนี่ยคือชาวบ้านกับคนแก่เด็กมันจะอันตรายตรงไหนอะผุเพอะอะไรก็ไม่มีไม่ได้สร้างความเสียงดังอะไรให้เลย สิ่งที่ควรจะทำก็ไม่ทำอย่างที่ผมบอกแหละ ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยคุณส่งคนมาเจรจากับเขาไหมให้มันดีกว่าการที่จะเอาตำรวจมาควบคุมฝูงชนมาจับเขาขึ้นรถไปมันประชาธิปไตยตรงไหนผมอยากรู้คือในเมื่อคนเขามาเรียกร้องมาบอกปัญหาให้คุณช่วยแก้ในเมื่ออำนาจในมือเขาไม่มี คุณเป็นรัฐบาลคุณอาสาเข้ามาทำงานให้เขาหรือเปล่า คุณก็ต้องช่วยเหลือเขาไหม ไม่ใช่พอเขามาเรียกร้องพอเขามาบอกอย่างนี้คุณเนี่ยส่งตำรวจไปจับเขาแทน ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเลยนะสิ่งที่มันจะแก้ปัญหาคือการพูดคุยกันนะเขาเรียกร้องอะไรมาคุณทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคุณทำได้ 20% คุณทำได้ 50% คุณทำได้ 100% คุณก็บอกเขาสิ มันต้องมีทางตรงกลางเนี่ยนะกึ่งกลางระหว่างสองฝั่งเนี่ยว่าให้มันลงกันได้แต่นี้เปล่าเลยอ่ะ ไม่ได้ฟังอะไรเลยแล้วไปสัญญากับเขาทำไมว่าจะทำอย่างงู้นจะทำอย่างนี้จะทำอย่างนั้น แล้วสุดท้ายคุณก็ปล่อยลอยแพพวกเขาอย่างนี้หรอสุดท้ายคุณตอบรับด้วยการเอาเขาไปแจ้งข้อหาไปจับกุมหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นี่มันคือวิธีที่สุจริตชนเขาทำกันจริงๆหรอคือเขามาเรียกร้องอ่ะด้วยความสงบกฎหมายเขาก็บอกอยู่แล้วหรือเปล่าว่าการเรียกร้องโดยสงบเนี่ยมันไม่มีอาวุธไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครอ่ะมันก็น่าจะเพียงพอหรือเปล่าผมตั้งสมมุติฐานนิดนึงถ้าสมมุติกลุ่มจะนะกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่รักลุงแล้วมาตั้งเต็นท์หน้าทำเนียบอ่ะวันนี้เขายังอยู่ตรงนั้นไหม เขายังจะไม่ถูกจับใช่ไหม แบบนั้นหรือเปล่าเหมือนที่เราเห็นที่อุดรเนี่ยคนที่รักลุงอ่ะโอ้โห ไม่ต้องเสี่ยงโควิด -19 แต่อย่างใดแต่สำหรับคนที่ต่อต้านลุงระวังโควิด -19 นะครับขอบคุณครับ